หวัดดีจ้าพี่น้องวันนี้จะพามาทำต้มจืดตำลึงลูกชิ้นหมูจ้าจ้าเด้อ อันนี้ก็ใส่น้ำตั้งเตาไปพี่น้อง ก็ต้มน้ำให้เดือดพี่น้องลวกลูกชิ้นก่อนเนาะ ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยจ้า วันนี้ที่ขอทำกับกระทะเด้อพี่น้องมันไม่มีหม้อใหญ่ เอาครึ่งถุงพี่น้อง ลวกลูกชิ้นไปก่อนจ้ะ พอแต่ลวกพอแต่น้ำเดือดยังก็ดับเตาเอาลูกชิ้นคืนพี่น้อง มาต้มน้ำซุปกันพี่น้องก็ จุดเตาตั้งกระทะใส่น้ำ พอจะน้ำเดือดแล้วพี่น้องเอาซุปก้อนใส่ลงไปเลยจ้า ซุปก้อน จะรสหมูรสไก่ก็ใส่ไปเลยจ้า ปรุงรสตามชอบเลยพี่น้องอีกที่นี่ ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว ดอกเกลือไปนิดหน่อยพี่น้อง แล้วก็น้ำปลา ที่นี่ก็ชิมรสพี่น้อง ยังขาดความเค็มนิดหนึ่งพี่น้อง ใส่ซอส ฝาขาวไปเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง พอแล้วพี่น้อง ต้มจืดที่ไม่จืดพี่น้อง ทีนี้เสร็จแล้วก็ ใส่ผักลงไปพี่น้องผักเนี่ยก็มานั่ง ผักตำลึงเนี่ยก็นั่ง เด็ดใบแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ สะอาดเลยพี่น้อง ต้มใบตำลึงก่อนพี่น้องเพราะให้ใบตำลึงสุก แล้วก็ใส่ลูกชิ้นเพราะว่าลูกชิ้นมันก็ลวกเมื่อกี้มันก็จะสุกแล้วแหละ พอแต่กะว่าใบตำลึงสุกแล้วก็ใส่หมูที่ลวกไว้เมื่อกี้ลงไปเลยพี่น้อง หมูจัมโบ้เลยจ้ะ แล้วก็ ที่นี่ถ้าเดือดอีกที่หนึ่งก็เอาเลยพี่น้องพอ เดี๋ยวเดือดเรามาดูกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเสียเวลา พี่น้องพอแต่เดือดแล้วก็ดับเตาได้เลยจ้ะนี่เราก็ตัก เสิร์ฟได้เลยจ้า ดับเตาเลยพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง เมนูนี่ก็เป็นเมนูอะไรที่ง่ายๆ สไตล์ครัวไทยกระเทินนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยจ้ะเด้อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้ดูอีก สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้จ้าสวัสดีจ้า